สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนโดยการเล่านิทานประกอบรูปภาพค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังนิทานกันนั้น คุณครูได้เตรียมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆร่วมสนุกกันค่ะ กิจกรรมที่คุณครูเตรียมมานั้นมีชื่อว่า หน้าไหนคืออารมณ์ของเรา คุณครูได้เตรียมรูปภาพการ์ตูนสีหน้าต่างๆ มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ครูคะเหมือนการ์ตูน Inside Out เลย ถูกต้องเลยค่ะ คุณครูเอาตัวการ์ตูนมาจาก Inside Out ค่ะ เด็กคะมาช่วยกันตอบค่ะว่า แต่ละรูปคืออารมณ์อะไรบ้าง รูปแรกค่ะ เด็กคิดว่า คือรูปอารมณ์อะไรคะ โกรธ เก่งมากเลยค่ะ โมโห เก่งมากเลยค่ะ ยิ้มแย้ม เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ คะ ไหนเด็กๆ ลองเลียนแบบสีหน้าท่าทางของอารมณ์ทีละรูปให้คุณครูดูหน่อยค่ะ เอารูปโกรธก่อนเลย โกรธทำท่าทางยังไงเอ่ย เก่งมาก โมโหทำท่าทางยังไงเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไหนยิ้มแย้มยิ้มแย้ม สดใสมากเลยค่ะเด็กๆห้องนี้ ยิ้มสวยกันมากเลย เด็กๆคะ คุณครูขอ สองคนช่วยคุณครูตอบคำถามหน่อยค่ะปวียาคะ เวลาหนูรู้สึกโกรธเนี่ย หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ ไม่อยากคุยกับใครเลย อยากอยู่คนเดียว คำถามดีมากเลยค่ะ เด็กชายยศพลคะ เวลาหนูโกรธหนูรู้สึกยังไงบ้างคะ โวยวาย โมโห เก่งมาก เด็กๆคะ แล้วเวลาเราโกรธเราควรทำยังไงดีนะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะนิทานของเรามีชื่อว่า บ้านนี้มีเด็กขี้โมโห เรื่องโดยรัตนาคชนาถภาพโดยพันแก้วคูรัตนพิสาร บ้านนี้มีเด็กขี้โมโห เรื่องโดยรัตนาคชนาถภาพโดยพันแก้วคูรัตนพิสาร มะตูมเป็นเด็กขี้โมโห มะตูมเป็นเด็กขี้โมโหเหมือนภาพนี้เลยใช่ไหมคะ มะตูมโมโหแม้กระทั่งมดตัวเล็กๆ หยุดนะ น้องชายล้อเล่นนิดหน่อย มะตูมก็โมโห โมโหเหมือนรูปนี้เลย ไปให้พ้นเลย กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก อ้า ใครมาขัดใจ มะตูมจะอาละวาดให้ดู ทุกคนในบ้านชักจะปวดหัวกับนิสัยขี้โมโหของมะตูม แม่พูดขึ้นว่าเวลามะตูมโกรธหรือโมโหทีไร ดูแล้วแม่ยังพูดไม่ทันจบ มะตูมก็ผ่านมาได้ยินพอดี ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ เจ้าลายจุด น้องชาย ตอนหนูโมโห แล้วเป็นยังไงเหรอ มะตูมเอาอีกแล้ว ทุกคนเห็นเป็นโอกาสเหมาะที่จะช่วยให้มะตูมรู้จักตัวเองเวลาโกรธ จึงแยกย้ายกันไปหาสิ่งของแสนกลมาให้ ของเหล่านี้มีรูปร่างหน้าตาบูดบึ้งเหมือนตอนมะตูมโมโห ตอนมะตูมโมโหเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย และยังซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ด้วย น้องชายยื่นกระจกส่องหน้ามะตูม ที่โมโหแล้วเหมือนสัตว์ประหลาดฮ่าฮ่ามะตูมเห็นหน้าตัวเองในกระจกก็ยิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ทุกคนจึงวางสิ่งของแสนกลแล้วเดินหลบไปอยู่ห่างๆ ว้าว มะตูมเดินไปเดินมาด้วยความโมโห ได้ยินเสียงแม่แว่วมา เวลาโกรธลองนับ1 ถึง 10ดูสิจ๊ะ มะตูมลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอนับถึง 10 ก็เริ่มใจเย็นลง มะตูมลองดูสิ่งของต่างๆที่ทุกคนนำมาให้ มีแต่ของไม่น่ารัก หน้าบึ้งหน้าบูดทั้งนั้นเลย และมะตูมก็หยิบของมาดูทีละชิ้น เริ่มต้นจากจานผลไม้หน้าบึ้งของแม่ เมื่อหนูโกรธจะเป็นแบบนี้ มะตูมดูไปดูมาได้ยินเสียงแม่กระซิบว่า พลิกแตงโมคว่ำลง พลิกกล้วยหงายขึ้น มะตูมจึงลองทำตามและพบว่า แตนแตน เมื่อหนูไม่โกรธจะน่ารักแบบนี้ นี่ล่ะความลับของแม่ ของชิ้นต่อมานาฬิกาหน้าบูดของปู่กับย่า เมื่อหนูโกรธจะเป็นแบบนี้ มะตูมหมุนไปหมุนมา เสียงปู่กับย่าก็ดังขึ้น หมุนกลับหัวดูสิจ๊ะหลาน มะตูมนิ่งอึ้ง นาฬิกาหน้าบูดกลายเป็นนาฬิกาหน้ายิ้ม นี่ล่ะความลับของปู่กับย่า เมื่อหนูไม่โกรธ เก่งมากเด็กๆ ของชิ้นที่3ร่มหน้างอของพ่อ มะตูมเห็นแล้วก็กอดอกเชิดหน้า นี่เป็นท่าประจำที่มะตูมชอบทำเวลาไม่พอใจ เมื่อหนูโกรธจะหน้างอแบบนี้ ร่มมีไว้กาง กางดูสิลูก พ่อแอบตามดูด้วยความเป็นห่วง มะตูมลองกางร่ม ไม่น่าเชื่อ ร่มหน้างอเมื่อกี้ กลายเป็นร่มยิ้มแฉ่ง พ่อก็เก่งไม่เบา เก่งมากค่ะ เมื่อหนูโกรธจะหน้ามุ่ยแบบนี้ ของชิ้นที่4ลูกโป่งหน้ามุ่ยของตา ตาแอบย่องมาบอกว่า เวลาโกรธก็เหมือนลูกโป่งที่ใกล้แตกระเบิด ลองปล่อยลมออกสิหลานตา ลูกโป่งหน้ามุ่ยกลายเป็นลูกโป่งหน้ายิ้ม คุณตาท่านช่างคิดจริงๆ เมื่อหนู จะน่ารักแบบนี้จ้า ตัวหนอนกระดาษพับได้ยืดได้ มีลายมือยาย เขียนคำเอาไว้ของชิ้นที่5ตัวหนอนน่าเกลียดของยาย มะตูมอ่านคำแล้วไม่ชอบใจ เสียงเล็กๆของยายก็ดังแว่วมา ลองยืดตัวหนอนออกดูสิจ๊ะ เมื่อหนูโกรธจะเป็นแบบนี้ น่าเกลียด มะตูมดึงตัวหนอนกระดาษยืดออกจนหมด จึงได้รู้สิ่งที่ยายต้องการบอกจริงๆ นี่ล่ะความลับของยาย น่ารักจนเกลียดไม่ลง เมื่อหนู จะเป็น อะไรนะ ขี้โกรธจนเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วเหรอ ความลับของสิ่งของแสนกลทั้ง5ชิ้นทำให้มะตูมรู้วิธีจัดการกับหน้าบูดๆของตัวเอง มะตูมมองกระจกที่น้องชายให้ แล้วท่องคาถาดับโมโหที่คิดขึ้นเอง เอาละโอมหน้าบึ้งหน้าบูด หัวปูดหัวโน มะตูมขี้โมโห จงหายไป เพียง มะตูมไม่โกรธแล้วจ้ะ เพียง ทุกคนในบ้านต่างยิ้มแย้ม ปลื้มใจเมื่อมะตูมบอกว่าหนูรู้แล้วค่ะ ว่าเวลาที่หนูไม่โกรธจะน่ารักมากๆ มะตูมกลายเป็นเด็กอารมณ์ดีขึ้นมาก ทุกครั้งที่รู้สึกโกรธก็จะนึกถึงสิ่งของแสนกลที่ทุกคนทำให้ บ้านหลังนี้จึงมีเสียงหัวเราะดังขึ้นดังขึ้นทุกวัน ตั้งแต่นั้นมา บ้านหลังอื่นๆที่มีเด็กขี้โมโห ก็จะมายืมคาถาวิเศษของมะตูมไปใช้ โอมหน้าบึ้งหน้าบูด หัวปูดหัวโน เด็กขี้โมโหจงหายไป และแล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลงค่ะเด็กๆ รู้สึกยังไงกันบ้างนะ เด็กคะหลังจากที่คุณครูเล่านิทานจบไป เด็กๆคิดว่า แม่ของมะตูมมีวิธีจัดการความโกรธของมะตูมยังไงบ้างคะเด็กๆ ช่วยกันตอบได้ไหมคะ แม่มะตูมให้ลองนับ1 ถึง 10ค่ะ มีสิ่งของแสนกล เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆได้รู้วิธีการควบคุมอารมณ์ของตนเองแล้ว เด็กๆลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไหนๆเราลองมานับเลข1 ถึง 10อย่างที่แม่มะตูมบอกมะตูมหน่อยสิคะ ว่าเราจะรู้สึกยังไงกันบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะ สงบ ใจเย็นลง ไม่โกรธ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากนิทานเรื่องบ้านนี้มีเด็กขี้โมโห ทำให้เราเข้าใจว่าทุกคนสามารถเกิดอารมณ์โกรธได้ทุกคนค่ะ สังเกตได้จากสีหน้าท่าทางและพฤติกรรมค่ะ เด็กๆ คะ การโกรธเนี่ยส่งผลเสียนะคะ สามารถทำให้เพื่อนไม่อยากเล่นกับเราได้ค่ะ หรือทำให้ครอบครัวไม่สบายใจ และวิธีจัดการ อารมณ์ของเรานะคะ เรียนลองนับ1 ถึง 10หายใจเข้าลึกๆ ไม่ก็ไปอยู่ในมุมสงบๆของตัวเองค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ เด็กๆคะ เราอะสามารถโกรธได้ แต่เราต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ของตนเองค่ะ โกรธได้แต่ต้องโกรธอย่างเหมาะสม โกรธอย่างพอควรค่ะ และสามารถทำให้เรานะคะ สามารถอยู่กับเพื่อนได้ อยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขค่ะ ถ้าเรารู้จักการ จัดการอารมณ์ของตนเองค่ะ เด็กๆคะ ถ้าเราโกรธหรือโมโหแบบมะตูม เราจะจัดการความรู้สึกของตนเองอย่างไรคะ นับ1ถึง10ลองอยู่สงบสงบคนเดียวเก่งมากค่ะ และการที่เราเป็นเด็กขี้โมโหหรือเป็นเด็กขี้โกรธเนี่ยจะมีคนอยากมาอยู่ใกล้เราไหมคะ ไม่มีใช่ไหมเก่งมากเพราะว่าถ้าเราเป็นเด็กที่แบบขี้โกรธขี้โมโหมากเกินไปจะทำให้ไม่อยากมีเพื่อนมาอยู่ใกล้เราเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ